สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ สนุกครับผมสนุก
สนุกใช่ไหมพวงมาลัยไหนโชว์พวงมาลัยหน่อยโชว์พวงมาลัยหน่อย ของบ้านฮักกับของแม่วาวาใช่ไหมเออ
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวาน
เอาทำไมถึงยังไม่ได้นอน
ไปงานแต่งกับพี่เปาตั้งแต่เช้า
เอาเหรอ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะชมนะ เต้นดีขึ้นนะ มารอบนี้ วันนี้เต้นดีมาก
แต่ว่าวันนี้ วันนี้ดูต้นน้ำก็เลย ไปไม่เป็น
เอาเหรอ เออ พยายามจำไม่แต่เต้นดี
ขำกัน
ก็ไปนั่งดูคลิปนะ เดี๋ยวนั่งไปดูไปนั่งดูคลิปย้อนหลัง เลิศ เลิศมาก
แต่วันนี้ แต่วันนี้เสียงดีชม
อืม
ตอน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 เต้ยอ่ะเต้ยตอนแรกอ่ะ
ร้องเพลงดีนะ วันนี้เสียงดี อืม
เสียงดีเสียงดี
อ่ะฝากแม่แม่หน่อยฝากแม่แม่หน่อยฝากให้แม่แม่ติดตามหน่อยเร็ว
ครับผมฝากติดตามนะครับผมช่องฟิล์มนราทิพย์ลำเพลิน Official นะครับผม ติดต่อทาง Facebook ด้วยนะครับผม
ๆอ่า
ฟิล์มฟอร์ฟิล์มเพชรบ้านแพงนะครับผมนะครับผมฝาก
อ่า
ถ้าจะเข้าบ้านก็คือทักทักมา บ้านฮัก บ้านฮักน้องฟิล์มนราทิพย์
อ่าอ่าฝากเลยช่องทาง
ถ้าถ้าใครจะเข้าบ้านนะครับผมทักมาได้เลยหลังบ้านนะครับ
อ่า เออ คือพัฒนาขึ้นมาก อ่าโอเค แล้วเจอกันใหม่นะ on tour กทมรอบหน้าแล้วเจอกันใหม่โอเคนะ
โอเคครับกลับอีสานแล้วครับผม
ครับ